วันนี้เราจะชวนครอบครัวไปทานข้าวกันที่ร้านครัวราชาวดีนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วขอมาจัดกระเป๋าก่อนค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้กระเป๋าใบนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะ ที่สำคัญเราไปทานข้าวกันที่ร้านอาหาร ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทิชชู่นะคะ เราไม่รู้ว่าที่ร้านจะมีไม่มีก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าเราก็อยากจะพกไป แล้วก็ของเราก็เยอะมากไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ยาดม แล้วก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพกไม้จิ้มฟันส่วนตัวไปด้วยแบบนี้เลยเผื่อคนอื่นด้วย เขาจะมีช่องซิปแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ของกระจุกกระจิกของเล็กๆน้อยๆได้เลยค่ะ วันนี้ไม่อยากเอากระเป๋าสะพายไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกหนักบ่ามากๆ และอีกอย่างอ่ะมันเป็นแบบว่าช่วงเวลาที่พักผ่อนแหละไปทานข้าวกับครอบครัวอะไรเงี้ย ก็เลยอยากแบบว่าถือไปสบายๆดีกว่าค่ะ กระเป๋าใบนี้ก็เหมาะมากๆเพราะว่าใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางค่ะ คือถ้าใส่ของใส่เครื่องสำอางก็คือใส่ได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็มีช่องใส่ของได้เยอะค่ะ ปกติใช้กระเป๋าสะพายตลอด เวลาไปไหนก็ใช้กระเป๋าสะพาย เพราะว่าไม่ได้พกของเยอะก็จะใช้กระเป๋าสะพายค่ะ มันสะดวกสบาย แต่สำหรับวันนี้เราจะไปทานข้าวครอบครัว เราจะเอาของไปเยอะก็เลยกระเป๋าใบนี้ราคาเหมาะสุดเขามีให้เลือกด้วยกัน2สีนะคะ น่ารักมากๆ ดูสิเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าเห็นเนี่ยข้างนอกก็คือน่ารักมากๆ เด่นมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนอยากได้นะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือของคลิปนี้เลยนะคะ กดสั่งได้เลยค่ะ